สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก
สัตว์เลี้ยงแสนน่ารักใน EP นี้ที่มีชื่อว่า
แนะนำสายพันธุ์เจ้าเหมียว พบกับพี่ๆสองคนครับ พี่โดนัทครับ
แล้วก็พี่ฟิล์มนะคะ วันนี้พี่โดนัทมีอะไรจะมาฝากน้องๆคะ
มีความรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์น้องเหมียว
ว้าววันนี้เตรียมมาหลากหลายสายพันธุ์เลยใช่ไหมคะพี่โดนัท
ใช่แล้วครับ
ทั่วโลกเลย แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ พบกับพี่ๆสองคนแล้วก็ยังพบกับน้องๆอีกสองตัวได้แก่ นาด้าค่ะ
ซิมบ้า
ฮา เช่นยา พวกเราสองคนนะคะมาจาก theAllChurch หรือว่าคริสตจักรบูรณาการ แล้วก็มาจาก The All Youth เพจนี้ด้วยค่ะ
ในเพจ The All Youth เนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่ฟิล์ม
เพจ The All Youth ของเรานะคะ จะเต็มไปด้วยสาระความรู้แล้วก็ความสนุกที่จะนำมาฝากน้องๆกันในทุกวันเสาร์ค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ พวกเราก็มีวิดีโอแนะนำสายพันธุ์เจ้าเหมียวครับให้น้องๆได้รับชมกัน
น้องๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับสายพันธุ์เจ้าเหมียวกันนะคะ รวมไปถึงมารู้จักกับสายพันธุ์ของตัวการ์ตูนขวัญใจวัยเด็กอย่างเราๆไปพร้อมกันเลยค่ะ มาดูตัวการ์ตูนตัวโปรดตัวแรกของเราเลยนะคะ ก็คือเจ้าเหมียวกาฟิลจากเรื่อง The Garfield Show ค่ะ สายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ Exotic Shorthair นะคะ เพราะว่าเป็นลูกผสมระหว่างเปอร์เซียกับ American Shorthair ค่ะ ลักษณะทั่วไปก็จะมีลักษณะคล้ายกับเปอร์เซียแต่ว่าขนสั้นกว่า มีใบหน้ากลม หูและจมูกสั้น ขนมีสีแทบทุกสี แต่ส่วนใหญ่ที่มักพบจะเป็นสีขาว สีลาย หรือว่าแบบสามสีนะคะ และถึงแม้ว่าในการ์ตูนกาฟิลจะเป็นแมวที่ขี้เกียจสุดๆ รักการกินลาซานญ่าแล้วก็รักการนอนเป็นที่สุด แต่สำหรับแมว Exotic Shorthair แล้วนะคะ กลับมีนิสัยที่กระตือรือร้น ขี้เล่น สงบเสงี่ยม เข้ากับสัตว์อื่นได้ดี อีกทั้งยังเป็นแมวที่ขี้อ้อน แล้วก็ชอบไปนอนบนตักของเจ้าของอีกด้วยค่ะ ต่อมาเป็นตัวการ์ตูนที่เด็กผู้หญิงชื่นชอบมากๆเลยล่ะค่ะ มาจากเรื่อง Hello Kitty นะคะ ก็คือเจ้า Charmy Kitty นั่นเอง สายพันธุ์ของ Charmy Kitty เป็นสายพันธุ์เปอร์เซียนะคะ ลักษณะทั่วไปเป็นแมวที่มีลักษณะนิสัยอ่อนน้อม อ่อนหวาน แล้วก็เชื่อฟังเจ้าของ ซึ่งก็ถือได้ว่าถอดแบบออกมาได้คล้ายกับนิสัยของแมวเปอร์เซียจริงๆเลย โดยแมวพันธุ์นี้จะมีขนาดกลางๆ ขาใหญ่ คอหนา แล้วก็มีชั้นขนที่ฟู เลยทำให้ดูเป็นแมวที่ตัวใหญ่กว่าความจริงไปนิดนึงนะคะ อีกทั้งยังมีขนมากกว่า 80 สีเลยทีเดียว เป็นแมวที่ฉลาดมารยาทดี ชอบทำกิจกรรมคล้ายเด็กๆเลยนะคะ ก็คือการนอนกลางวันและก็การนอนกลิ้งไปกลิ้งมาละค่ะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถให้แมวออกกำลังกายได้ด้วยการเล่นไล่ลูกบอล แล้วก็ควรหมั่นแปรงขนอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันไม่ให้ขนพันกันด้วยนะคะ ตัวละครตัวต่อมาเนี่ยน้องๆอาจจะคุ้นเคยกันบ้างเลยนะคะ ที่เรียกว่าแมวจี้ค่ะ แมวจี้เนี่ยมาจากเรื่องจี้ Sweet Home นะคะ สายพันธุ์ของแมวจี้เนี่ยเป็น American Shorthair ค่ะ ลักษณะของแมวโดยทั่วไปจะมีขนาดกลางถึงใหญ่ค่ะ ใบหน้ากลม รูปร่างสมส่วนขนของแมวจะหนาและก็แน่น มีตั้งแต่สีขาว สีดำ สีครีม สีเงิน แล้วก็สีอื่นๆนะคะ เป็นแมวที่ถูกเลี้ยงมาเพื่อการไล่หนูออกจากบ้านหรือว่าฟาร์มด้วยล่ะค่ะ เป็นแมวที่เลี้ยงง่ายเข้ากับมนุษย์ได้ดีนะคะ แล้วก็เนื่องจากเป็นแมวที่อ้วนได้ง่าย จึงควรควบคุมปริมาณอาหารเพื่อให้น้องแมวมีสุขภาพที่ดีแล้วก็เหมาะสมค่ะ ซึ่ง character ในการ์ตูนนั้น จี้จะเป็นแมวที่ชอบกิน ชอบนอน ร่าเริง แล้วก็ขี้สงสัยด้วยล่ะค่ะ เช่นเดียวกับแมวสายพันธุ์ American Shorthair เลยล่ะค่ะ ตัวละครต่อมานะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แสนหวานมากๆเลยล่ะค่ะ มีชื่อว่าแมวมารี มารีเนี่ยมาจากเรื่อง The Aristocats นะคะ สายพันธุ์ของมารีก็คือ Turkish Angora ค่ะ เจ้าแมวมารีและแมวพันธุ์ Turkish Angora นั้นอาจจะแตกต่างกันที่แมวในโลกของเราคงไม่สามารถร้องเพลงได้เพราะเท่ากับแมวเหมียวมารีนะคะ แต่ว่าทั้งคู่นั้นมีนิสัยที่เหมือนกันคือน่ารักแล้วก็อ่อนหวานนั่นเองค่ะสำหรับเจ้าเหมียวสายพันธุ์นี้เป็นแมวขนาดกลาง ลำตัวเพรียวยาว แต่ร่างกายล่ำสัน หูตั้ง ขนยาวปานกลาง และมีสีตั้งแต่สีขาว สีครีม สีเทา สีเงินหรือแบบ3สีนะคะ อีกทั้งยังเป็นแมวที่มีนิสัยตื่นตัว กระตือรือร้น และดูมีความภูมิใจในตัวเอง เป็นแมวที่ชอบวิ่งแล้วก็เล่นกับเจ้าของมาก เจ้าของจึงควรเล่นกับแมวเพื่อให้แมวรู้สึกผูกพันมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวละครต่อไปนะคะ มาจากหนังเรื่อง Puss in Boots นั่นเองค่ะ ก็คือเจ้า Puss นะคะ สายพันธุ์ของเจ้า Puss เนี่ยเป็น British Shorthair ค่ะ Puss เนี่ยเป็นแมวจอมโจรนอกรีต เป็นแมวสายผจญภัยมีนิสัยขี้ขโมยในสายเลือด มาพร้อมกับแววตาบ้องแบ๊วขี้อ้อนที่พร้อมจะละลายหัวใจหลายคนเลย แต่ว่าจริงๆแล้วแมว British Shorthair ก็มีนิสัย ต่างออกไปอีกโดยมีนิสัยสุขุม มีความจงรักภักดีต่อเจ้าของ เลี้ยงง่าย แล้วก็เป็นมิตรนะคะ ส่วนลำตัวเนี่ยมีลักษณะเด่นคือ ลำตัวขนาดกลางถึงใหญ่ อกกว้าง คอหนา ขาแข็งแรง ขนจะหนาแน่นและเป็นสีล้วนค่ะ เช่น สีขาวล้วนเลย สีดำล้วน สีครีม และสีควันบุหรี่ หรือแบบไล่สีด้วยนะคะ ตัวละครถัดไปนะคะมาจากเรื่องโปเกมอนค่ะ น้องๆอาจจะรู้จักในนามของโปเกมอนโกซึ่งเป็นเกมในปัจจุบันนี้นะคะ ในการ์ตูนเรื่องโปเกมอนเนี่ยมีตัวละครแมวเหมียวอยู่หนึ่งตัวก็คือเจ้าเนียสค่ะ เนียสเนี่ยเป็นแมวสายพันธุ์ Japanese Bobtail นะคะ เนียสนั้นมีต้นแบบมาจากมาเนกิเนโกะซึ่งก็คือแมวกวักนั่นเองค่ะ ซึ่งกล่าวกันว่าแมวกวักนั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับแมวพันธุ์ Japanese Bobtail มากที่สุด ก็เลยถือว่าเนียสเนี่ยเป็นสายพันธุ์ Japanese Bobtail นะคะ ลักษณะโดยทั่วไปคือมีขนาดตัวระดับกลางๆ รูปร่างเพรียวยาว หูตั้งสูงแล้วก็ยื่นมาด้านหน้าค่ะ มีหางสั้นเป็นเอกลักษณ์ ขนมีทั้งขนสั้นแล้วก็ขนยาวนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์แยกย่อยไปอีกค่ะ ขนค่อนข้างนุ่ม มีทั้งสีขาว สีส้ม หรือสีผสมค่ะ นิสัยของแมวพันธุ์นี้จะอ่อนหวานแล้วก็ฉลาดมากเลยล่ะค่ะ ชอบเล่นกับเจ้าของ เรียนรู้ไว แล้วก็เข้ากับมนุษย์หรือว่าสังคมแมวด้วยกันได้เป็นอย่างดี ต่อมาเป็นการ์ตูนขวัญใจในวัยเด็กอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เจ้าเหมียวแสนซนของเราก็คือเจ้าทอมนั่นเองค่ะ ที่มาจากเรื่องทอมแอนด์เจอรี่นะคะ เจ้าทอมเนี่ยเป็นแมวขนสั้นพื้นบ้านค่ะ ที่ชื่อฝรั่งเขาก็จะเรียกว่า domestic short hair นะคะสำหรับแมวทอมเป็นคู่ปรับของเจ้าหนูเจอรี่นั้น ถึงแม้จะเป็นแมวที่ชอบรังแกสัตว์อื่นๆที่อ่อนแอกว่า แต่ก็มีนิสัยดีอยู่บ้าง ก็คือมีความรับผิดชอบในการดูแลบ้านสูง แถมยังเป็นแมวที่เอาจริงเอาจังมากๆด้วยล่ะค่ะ ลักษณะนิสัยของทอมจะค่อนข้างคล้ายกับแมวพันธุ์ขนสั้นพื้นบ้าน เพราะเดิมทีในอดีตเป็นแมวที่เลี้ยงไว้เพื่อจับหรือไล่หนูออกจากฟาร์มนั่นเองค่ะ สำหรับเจ้าแมวพันธุ์นี้เป็นแมวสายพันธุ์ที่คล้ายกับแมวพันธุ์ American Shorthair นะคะ เป็นแมวขนาดกลาง รูปร่างค่อนข้างสมส่วน ขนหนาและก็แน่นมาก มีทั้งสีขาว สีดำ สีเงิน สีน้ำตาล หรือสีครีม และก็มีลักษณะนิสัยที่สงบสุขุม เลี้ยงง่าย สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวอีกด้วยนะคะ นอกจากสายพันธุ์แมวเหมียวในตัวการ์ตูนแล้วนะคะ ก็ยังมีสายพันธุ์อื่นๆที่ผู้คนนิยมเลี้ยงกันอีกค่ะ ดังเช่นเมนคูนค่ะ แมวเมนคูนนั้นเป็นหนึ่งในแมวเลี้ยงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เป็นแมวที่ตัวใหญ่แต่ว่าใจเล็ก นั่นหมายถึงเจ้าแมวยักษ์ตัวนี้มีนิสัยขี้อ้อน น่ารัก ชอบอยู่กับผู้คนจึงทำให้มนุษย์ทั้งหลายหลงรักมันค่ะ แมวเมนคูนเนี่ยมีหน้าอกกว้าง แล้วก็ร่างกายที่กำยำ ลักษณะที่ดีของเมนคูนจะมีกะโหลกที่ใหญ่ หูสวยตั้งตรง โครงสร้างใหญ่แล้วก็สมดุลนะคะ คือโครงร่างใหญ่ไม่อ้วน เป็นแมวที่มีกล้ามเนื้อเฉพาะตัวผู้ ดังนั้นตัวผู้จึงมีโครงสร้างค่อนข้างใหญ่กว่าตัวเมียค่ะ ตัวเมียปกติแล้วจะหนักได้ถึง 6 กิโลกรัม แต่ตัวผู้หนักได้ถึง 8 กิโลกรัมเลยล่ะค่ะ แต่ก็มีตัวผู้บางตัวที่หนักถึง 13 กิโลกรัมเลยค่ะ พันธุ์ต่อมาก็คือสายพันธุ์เบงกอลนะคะ ซึ่งชื่อแมวเบงกอลเนี่ยมาจากเฟลิสเบงกอเลนิส ซึ่งถือว่าเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของแมวดาวในภาษาละตินค่ะ ซึ่งถือเป็นแมวสายพันธุ์ใหม่ที่มีต้นกำเนิดจากการผสมข้ามพันธุ์ของแมวดาวเอเชีย กับแมวพื้นเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะคะ ส่วนแมวเบงกอลเนี่ยจะมีลักษณะภายนอกคล้ายกับแมวป่า แข็งแรงสามารถมองเห็นกล้ามเนื้อได้ชัดเจน มีความสมดุลของกล้ามเนื้อแล้วก็ขนาดตัวค่ะ ต่อมานะคะ สายพันธุ์นี้มีชื่อว่าสายพันธุ์สฟิงค์ เป็นพันธุ์แมวชนิดหนึ่งถึงแม้ว่าจะมีผู้เรียกว่าเป็นแมวพันธุ์ที่ไม่มีขน แต่ที่จริงแล้วมันมีขนปกคลุมบางๆ โดยจะเห็นได้ชัดบริเวณปลายลำตัวทั้งสองข้างค่ะ ลักษณะโดยทั่วไปของสฟิงค์นะคะ จะมีลำตัวที่ยาว หางยาวเรียว ขายาวปานกลาง หัวคล้ายลิ่ม หูเป็นรูปสามเหลี่ยม ปลายหูกลม สีลำตัวมีสีน้ำตาลขาวหรือดำขาวนะคะ พื้นท้องเป็นแถบขาวยาวตลอดลำตัว ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะไม่เหมือนแมวพันธุ์อื่นเลย ส่วนตาก็จะมีสีอำพันนะคะ ต่อมานะคะ มีชื่อว่าแมวสายพันธุ์มันกินค่ะ เป็นแมวขนาดกลาง มีลักษณะตัวกลม หัวกลม มีช่วงคอที่สั้น ดวงตากลมใหญ่ แสดงออกถึงความสดใส ความหวานแหวว แล้วก็มีลักษณะหูแบบตั้งตรงขนาดกลางไปจนถึงหูพับขนาดเล็ก ที่มีมุมพับกว้าง ปลายหูส่วนใหญ่จะกลม หูของลูกแมวจะเริ่มพับในช่วง 2-3 อาทิตย์แรกค่ะ มีคางที่กลมมน จมูกสั้นโค้งกว้าง แมวพันธุ์นี้มักจะไม่ค่อยส่งเสียง และชอบที่จะคอยดูแลควบคุมในสิ่งที่เจ้าของกำลังทำอยู่ เป็นแมวที่ชอบทำกิจกรรมในระดับปานกลาง พวกมันชอบที่จะเล่นโดยเฉพาะถ้ามีเจ้าของของมันร่วมเล่นด้วย บางตัวไม่ชอบนอนบนตัก แต่พวกมันกลับชอบที่จะอยู่ใกล้ๆ เคียงข้างกับเจ้าของมากกว่า สายพันธุ์ต่อมานะคะ มีชื่อว่าสายพันธุ์ American Curl ค่ะ ถิ่นกำเนิดของ American Curl นะคะ มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ สายพันธุ์นี้เกิดขึ้นที่ Lakewood ในแคลิฟอร์เนียค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากการกลายพันธุ์ ลักษณะก็คือเป็นแมวที่มีร่างกายขนาดปานกลาง ลูกแมว American Curl นะคะ จะเกิดมาพร้อมกับการมีหูที่ตรง และหูของมันก็จะเริ่มขดภายใน 10 วัน และหลังจากนั้น 4 เดือน หูของมันก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆขึ้นอีก มีเพียงแค่แข็งขึ้นเท่านั้น แมวพันธุ์นี้มีทั้งขนสั้นแล้วก็ขนยาว โดยขนของมันจะนุ่มแล้วก็เป็นเงานะคะ เจ้า American Curl ตัวผู้จะมีลักษณะสวยแล้วก็สง่างามกว่าตัวเมียนะคะ จุดเด่นของสายพันธุ์นี้มีหูที่พลิก แล้วก็มีดวงตาที่กลมโตคล้ายกับลูกวอลนัทอีกด้วยค่ะ ต่อมามาเข้าสู่สายพันธุ์แมวไทยกันค่ะ ก็คือสายพันธุ์วิเชียรมาศค่ะ ขนจะสั้นแน่นสีขาวหรือว่าน้ำตาลอ่อนนะคะ มีแต้มสีครั่งค่ะ หรือสีน้ำตาลไหม้ที่บริเวณใบหน้า หูทั้งสองข้าง เท้าทั้งสี่ หางและที่อวัยวะเพศค่ะ รวม 9 แห่ง ขณะที่อายุยังเป็นลูกแมว ขนจะออกสีครีมอ่อนๆหรือว่าขาวนวล พอโตขึ้นสีก็จะค่อยๆเข้มขึ้น เข้มขึ้นตามลำดับจนเป็นสีน้ำตาลค่ะ หัวก็จะไม่กลมหรือว่าแหลมจนเกินไป หน้าผากใหญ่แล้วก็แบน จมูกสั้นหูใหญ่ ตั้งสูงเด่นบนส่วนหัว มีในตาสีฟ้า หางยาว ปลายแหลมชี้ตรงค่ะ ในอีกสายพันธุ์หนึ่งของเมืองไทยเรานะคะ มีชื่อว่าแมวขาวมณีค่ะ เป็นแมวไทยโบราณอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่มีสีขนแล้วก็ผิวกาย ขาวสะอาดเงางามค่ะ ขนสั้น มีความนุ่ม รูปร่างลำตัวยาว ขาเรียว ทรงเพียวไม่อ้วนหรือว่าผอมจนเกินไปนะคะ หัวไม่ได้มีลักษณะที่กลมโต แต่ว่าเป็นทรงสามเหลี่ยมคล้ายหัวใจค่ะ หน้าผากแบนใหญ่ หูขนาดใหญ่ แล้วก็ตั้งตรง จมูกสั้น ดวงตาจะรีเล็กน้อย ในตาเป็นสีฟ้าหรือว่าเป็นสีเหลืองอำพันนะคะ เป็นสีใดสีหนึ่งค่ะ เมื่อนำแมวขาวมณีตาสีฟ้าผสมกับแมวขาวมณีตาสีเหลืองอำพัน ลูกที่ออกมาจะมีตาสองสี คือสีฟ้าข้างหนึ่งแล้วก็สีเหลืองอำพันข้างหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะที่ถูกควบคุมโดยยีนด้อย ในแมวขาวมณีแทบทุกตัวจะมียีนด้อย เช่น ถ้ามีตาสองสีมักจะมีตาข้างใดข้างหนึ่งที่อาจไม่ดีได้นะคะ อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดหรือมองไม่เห็นเลย ถ้าแมวตาสีฟ้ามักจะหูพิการหรือว่าไม่ได้ยินเสียงมากนัก แล้วก็แมวตาสีเหลืองอำพันมักจะมีต่อมขนที่ไม่ค่อยดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องการการดูแลอย่างเป็นพิเศษสำหรับแมวขาวมณีค่ะ สายพันธุ์ที่พี่ๆนำมาให้น้องๆทำความรู้จักกันก็เป็นเพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ที่สายพันธุ์น้องเหมียวทั่วโลกมีอยู่ น้องๆสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าน้องๆชอบพันธุ์ไหนหรือว่าอยากรู้จักกับพันธุ์ไหนอีกค่ะ และนอกจากนี้ขอฝากน้องๆติดตามรายการนี้ใน EP หน้าอีกนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าพี่ๆจะนำความรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรเอ่ยมาฝากน้องๆในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆกับสายพันธุ์เจ้าเหมียว
<laughs> น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าก็แอบซนอยู่นะคะ ไม่ได้แอบซนค่ะซนมากๆเลยละค่ะน้องๆ <laughs> แต่ว่าน้องแมวทุกตัวนะคะ ถึงว่าจะนิสัยต่างกัน แต่ว่าแต่ละตัวก็จะมีความเป็นตัวเอง แล้วก็มีความน่ารักเฉพาะตัวของตัวค่ะ พี่โดนัทคะ พี่โดนัทชอบตัวการ์ตูนตัวไหนมากที่สุดคะ
พี่โดนัทชอบกาฟิลครับ
กาฟิล กาฟิลก็เป็น
เป็นแมว exotic shorthair ครับ
แล้วก็เป็น แมวที่กวนมากๆเลยนะคะ ทั้งหน้าตาทั้งนิสัยนะคะ น้องๆลองไปหาดูการ์ตูนกาฟิลกันได้เลยนะคะ พี่ฟิล์มก็ชอบตัวการ์ตูนทุกตัวเลยนะคะ ที่เป็นน้องแมวเพราะว่าเลือกไม่ได้ค่ะ แต่น้องกาฟิลเนี่ยพี่ฟิล์มก็อ่านมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ อ่านหนังสือการ์ตูนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น การ์ตูนแล้วนะคะ น้องๆสามารถดูใน YouTube เลยก็ได้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในวันเสาร์หน้าเวลา
16 นาฬิกา
พบกันเวลาเดิมเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะเพจ The All Youth ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ความสนุกของเรายังมีต่อในเวลา
20 นาฬิกาครับ
กับรายการรีวิวต้นไม้สุดที่รักของพี่นานาค่ะ
ต้นไม้สุดที่รัก
น้องๆรอติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พี่ๆสองคนและซิมบ้านาร่าขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย <laughs>